เพชรยี่สิบเก้ากะรัตมันคืออะไรคะ
บนโลกนี้ไม่มีใครสามารถทำได้แล้วค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะจริง
เลย
เออ
ไม่มี
คนไทยคน
คุณแก้มบุ๋มคนเดียว
ใครสามารถทำได้
แรก
ค่ะ
ค่ะ คนไทยคนแรก
แก้มบุ๋มคนไทยคนแรก
ของจริงค่ะ
ทุกคนอิจฉาเราค่ะอืม
วาสนาแก้มบุ๋มคือยังไงมันขนาดอะไรมันเปย์ขนาดนั้นเลย
อ่ะ
ใช่ปะ
ใช่
ทำไมหนูไม่เกิดวันที่สามสอง
เออ
สามเอ็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่
ก็นั่นน่ะสิ
หนูจะได้มากกว่ายี่สิบ
า
ยี่สิบเก้ากะรัต
เออ
อ่า
ไม่จริงๆก็ดีใจค่ะอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนแรกที่เราหน้าเราอาจจะแบบฮะ ให้เพชรหรออะไรเงี้ยยัง
อ่า
ยังเหมือนแบบลิงได้พลอยอ่ะยังไม่
อ่า
อ่า
ยังไม่ได้รู้คุณค่าว่าฮะเหรอเพชรหรอแล้วมันยังไงต่ออะไรเงี้ยแต่พอรู้ความหมายก็เริ่มจึ้งอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า พอเราเห็นจำนวนกะรัตเราตกใจไหมคะอู้ทำไมมันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใจเราคิดแล้วว่าเอาไปเก็บตรงไหน
อืม
กลัวหายอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าดีใจไหมก็ดีใจเพราะว่าเขาให้แบบให้เยอะอะไรเงี้ยค่ะก็แบบทั้งเพชรให้ทั้งข้อมืออีกอะไรเงี้ยเพราะว่าข้อมือก็ใส่เหมือนกันอะไรของเขาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ได้
นี่จะเป็นน่าจะเป็นจำนวนน้ำหนักกะรัตที่เยอะที่สุดในชีวิตที่เคยได้เพชรมาเลยไหม
น่าจะนะคะปกติเนี่ยเราใช้แต่แบบตามสำเพ็งอะ
อุ๊
โอ้
ย
เหรอ
feel นั้นไป
คุณ
feel นั้นเพราะเราเป็นคนไม่ระวังไงของมันจะหายนึกออกปะเพชรเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงแรกๆที่เราได้รับอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถึงปัญหาไงว่าจะเก็บที่ไหน
อ่าเดี๋ยวหาย อ่า
อืมแล้วคุณได้ตีเป็นมูลค่าไหมคุณแก้มบุ๋มคะ
อืม ยี่สิบเก้ากะรัตนี่มันเท่าไหร่เนี่ย
อืม
เออได้ถามเขาไหมเท่าไหร่คะ
หนูไม่ถามแต่ว่าน้องหนูไปเผือกมาแล้ว
เออ
ไอ้ยังไงคะคุณพี่
ยังไง
มันเท่าไหร่
ยังไง
เท่าไหร่ยังไง
คะคุณพี่ขา
ยังไง
ประมาณรถเอาผาดคันหนึ่ง
ว้า
โอ้ประมาณเลยนะ
ประมาณรถเอาผาดคันหนึ่ง
รถเอาผ่าคันหนึ่ง
ว้ายตายแล้วเอาผ่าน
เอาผ่าน
จริงเหรอ
สิบล้านได้
เอาผาดอะไรสิบล้าน
อืม
ก็เยอะอยู่ค่ะอะไรเงี้ย
เออ
แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็เหมือนให้เป็น
อ๋อ
งานแต่งด้วยก็คือจะได้ใส่งานแต่งอะไรเงี้ยค่ะ
อืมให้ไว้ล่วงหน้าเลยซ้อมใส่ไว้เลย
งั้นก็หารครึ่งไงของขวัญครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นของของงานแต่งครึ่ง
เออแต่ก็ถือว่าแบบเป็นอะไรที่เราก็คือดีใจในในในสิ่งมันจริงๆมากกว่านั้นคือความหมายที่เขาตั้งใจจะให้เราใช่ไหม
ใช่เขาเป็นแบบเจ้าบทเจ้ากรอ่ะเป็นคนแบบความหมายเยอะอ่ะอัน
อืม
อ่า
นี้ก็จะต้องมีรายละเอียดอะไรเงี้ยแบบเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นคนมี detail
อ่า
ใช่ในขณะที่เราแบบเด็กผู้ชายมันแมนอะไรเงี้ย
อ่า อ่าฮะแต่ไม่ใช่แค่แฟนเราพ่อแม่เราก็เปย์สู้เหมือนกันทั้งทองทั้งเงินมันอะไรขนาดนั้นนะ
ฉัน เรื่องแม่นี่หนูไม่อยากจะเชื่อ
อ่ะทำไม
พ่อนี่ไม่เท่าไหร่พ่อยังมีสิทธิ์ว่ามีความเป็นไปได้ก็คือตอนเช้ามาพ่ออย่างแรกแล้วก็ให้กล่องของขวัญมาซึ่ง
อ่า
อ่า
กล่องของขวัญนั้นเปิดออกมาเป็นทอง
อืม
ทองคำแท่ง
อืมเท่าไหร่น้ำหนัก
ห้าห้าบาทค่ะ
อืม
อันนั้นก็พ่อให้หนึ่งเสร็จตอนกลางคืนนึกว่าแม่ให้แรงแล้วเพราะว่าอุ้ยสงสัยนึกว่าให้กระเป๋า
อ่า
อ่า
แต่ความจริงพอเปิดมาเป็นเงินตั้งหนึ่งก็คือล้านหนึ่ง
ว้าย
ในขณะที่ตอนแรกอะตอนที่เราไม่รู้ว่าพ่อแม่จะให้อะไรใช่ไหมเราก็แบบให้ ไอโฟน คนละเครื่องโทรศัพท์คนละเครื่องเครื่องใหม่ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าวันเกิดอะไรก็ให้พ่อกับแม่
อ๋อ เออ
ไม่ทุกคนเล่นใหญ่มาก
เออ
โอ้แต่คือแม่ลีนี่คือเซอร์ไพรส์เราเลยว่าเกินที่เราคิดว่าเขาจะให้ขนาดนี้
แต่คนที่เซอร์ไพรส์มากกว่าหนูก็คือน้องชาย
อ่า
อืม
ยืนจิกหัวตัวเองไงว่าแบบแล้วฉันล่ะ
เออ
แล้วฉันล่ะ
เออเออ
อืม
อยากเกิดทุกวันเลยไหมคะแก้มบุ๋ม
ก็ <laughs> ก็ดีนะ คนเราเลือกเกิดได้หลายรอบได้ไหม
ถึงถึงจะแซว
เรียกว่าเป็นเป็นปีที่ได้ของขวัญวันเกิดที่แบบฉ่ำแล้วก็จุกสุด
จุกมากค่ะ
อืม
เออ
คือไม่รู้ว่าปีหน้าจะให้อะไรใครตอบแล้วอ่ะแม่เราต้องให้อะไรอ่ะ เงินก้อนนี้เก็บคืนแม่ไหม
เออ
อืม
เออใช่ไหม
แต่เขาบอกเหมือนว่าถ้าเราได้ของขวัญเท่าไหร่เราต้องให้คืนอีกเท่าหนึ่งนะ
นี่แหละเป็นความคิดของแม่แน่ๆเลยเอาจริง ไม่แต่เขาบอกว่าปีที่ปีที่ผ่านมาเราก็แบบให้แม่ไปเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแม่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากได้ของใครยังคงคอนเซ็ปต์ของคุณลีอยู่อะไรเงี้ยเขาก็เลยให้เราไปเงี้ยค่ะ
อ่า อืม อื
อืม
ม
ไม่ได้บอกให้ไหมคะว่าจะต้องเอาไปใช้อะไรยังไงหนึ่งหนึ่งล้านบาทหรือตามสบายตามสะดวกของเราเอง
เขาไม่บังคับอะไรค่ะเขาให้ก็คือให้มาเลย ไม่มีแบบเก็บไว้ใช้นะ เก็บไว้ต่อยอด เขาก็แบบให้ แล้วเขาก็แค่บอกว่าขอถุงกับกล่องคืนด้วยเพราะแม่จะไปใส่ของต่อ
แล้วคุณเอาไปเก็บไว้ที่ไหนของขวัญปีนี้มันเยอะมันล้นขนาดนั้นคุณแก้มบุ๋ม
เออ
มันเป็นความลับค่ะ
เออ
จะไปชี้โพงให้กันรอบมันเป็นไปไม่ได้นะคะ
เออ
เดี๋ยวโจรเข้าบ้าน
อ่าอ่ะได้ของมาไม่พอคุณยังมามีดวงดีอีกคนบอกว่าถูกหวงถูกหวยไปอีกมันคืออะไรดวงมันอะไรมันแต้มบุญมันเยอะขนาดนี้แก้มบุ๋ม
อ่ะอีกเรื่อง เออ
เอาจริง
จากป้ายแดงของเรา
เอาจริงๆไหมคะมีใครได้เห็นไหมคะว่าก่อนหน้างวดที่หนูจะถูกหวยเนี่ยอีแปดเก้าใบสิบใบเนี่ย
อืม อืม
หนูซื้อหวยพันใบนะ
จริงเหรอ
เออใช่ใช่มีมี
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใน
ได้ดูไหมมีใคร
รอบนึง
YouTube ใน YouTube ไง
เห็นไหม แล้วไม่ถูกสักใบนะ
พันใบเลยเหรอ
ถูกแค่ใบเดียวนะคอนเทนต์เนี้ย
เออเออ
อืม
ใช่ค่ะพี่เป็นแสนค่ะ
เออ
ให้ถูกกลับมารอบนี้แค่สองหมื่นเองนะ
โอ้
แล้ววันนั้นเอาข้าวไปเอาไปเลี้ยงน้องข้าวน้องแล้วแล้วหักทุนอีกเท่าทุน
อืม
เออ
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า เออปีนี้ ทางสลากกินแบ่งเขาได้ทำการจ้างหนูแล้ว
อื
อ่า
หนูถือว่าปีนี้บวกลบคูณหารแล้วหนูยังได้กำไรอยู่
ม
เออ
ปีนี้ก็ถือว่าเป็นดวงเฮงสุดๆเลยใช่ไหมคะปีนี้
ก็ได้อยู่ค่ะ ขอให้มันอยู่นานๆ
เออ
เอาอีกไหมคะงวดนี้
เอ้ารออะไรอะคะ
มียังไงในอกในใจบ้างไหมคะตัวเลข
ไม่มีค่ะอย่าถามถึงตัวเลขค่ะ
เออ
เออ
ไม่ใช่อะไรนะ เวลาที่หนูผิดอะมันก็ผิดไงเวลาถูกมันเป็นเรื่องบังเอิญค่ะ
อืม อืมคนหลังบ้านมาเยอะไหมครับแบบว่ามาขอหวยขอเลขเงี้ยคุณ
ขอบ่อย หนูไปเห็นนะ เขาแบบดาราคนไหนถูกหวยบ้างเสร็จ หนูก็ไปดู ที่หวยออกอะรีบบอกเลย หนูก็แบบ เอ้า แล้วไม่ออก แล้วจะรู้ได้ล่ะจะออกอะไรอะอะไรเงี้ย ก็แบบแหม อยากไปเม้นอยู่ แต่ก็พักก่อน
อ่า
อย่างงวดที่จะถึงนี้มี
มีเลขในใจไหมเออ
ซื้อบ้างยังคะ
ยังค่ะ
อืม
เราต้องใกล้ๆค่ะเดี๋ยวแบบ
เวลาซื้อเอาเซ็นจากอะไรคะ
เซ็นจากพี่เลี้ยงค่ะ
อ๋อเหรอ
หนูถูกเพราะว่าพี่เลี้ยงบ่อยมาก
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
อืม พี่เลี้ยงค่ะ
ไอคิวชอบซื้อหวย
โอ้ยคิวไม่ได้ค่ะ <laughs> ไปเรื่อยไปเปื่อย เอาหวัดมาติดต่างหาก
แล้วคุณเหมาแผงเลยไหมครับคุณแก้ม
ก็บ่อยนะคะ แต่ว่าเราไม่อยากพูดเยอะแล้วไงว่าเราเหมาแผง
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเวลาไปเจอที่ไหนเขาก็
โอ้จะยกแผงไป
เหรอ
พี่เหมาหนูหน่อยไหม
เธอชอบเหมา เธอชอบเหมาแผงใช่ไหม
ไม่เราก็ดึงคร่าวๆ
อ่า อ่าแต่แต่จะมีแผนไปซื้ออีกพันใบไหมมีไหมในอนาคต
อ๋อ
พักก่อนค่ะ
เดี๋ยวถูกใบเดียวใช่ไหม
ว่าจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นละ
เดี๋ยวถูกใบเดียวใช่ไหม
มันแบบไม่คุ้มเลยอ่ะเพราะรอบก่อนที่เหมาใช่ไหมพัน
อ่า
ห้าร้อยใบหรือพันใบอันนั้นถูกเยอะถูกรางวัลที่สี่รางวัลที่ห้าแล้วก็ถูกสอง
อ่ะ
อืม
ตัวอีกแต่รอบนี้คือแบบหน้าชา
เออแล้วก็ไม่ได้คือสองหมื่นแล้วนี่ไงเออก็ยังดีกว่าไม่ได้
ซื้อแสนหนึ่ง
<laughs> อ่ะคุณคุณอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะคนมาทักกะ
คุณแจ็คกี้เขาเอา
อ๋อ
เออไปหาคุณคุณบีค่ะ
พระแม่บี
พ่อแม่และบี
พ่อแม่บีค่ะ
ใช่ไหม
พระแม่บี
คุณ
หลังจากมีคุณเป็นแบบประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างไปแล้วอย่างนี้ยัง
เออรู้สึกไงบ้างคะ
อืม
ไงคะ
พระแม่บีขึ้นแท่นแล้วตอนนี้
ขอให้พระแม่บีจงเจริญ
<laughs>
<laughs> ไม่ก็ดีเพราะว่าพี่บีเป็นคนน่ารักใช่ไหมแล้วก็แบบ
เออ
เขาน่าจะมีผู้ชายเพชรเม็ดงามอยู่ในมืออีกเยอะ
อ่
อืม
เพราะเขาก็แอบกระซิบพี่พีว่าฉันก็ยังพอมีเดี๋ยวฉันจะแนะนำให้น้องสักหน่อยอะไรอย่างงี้เออไปสักหน่อยพี่
า อื ม อืม
จัดไปสักหน่อย
อ่าแต่ของเราก็คือเห็นผลมากๆเลย
ค่ะ
ก็ก็เราก็ขอแล้วก็เห็นผลไงของเราคนก็อยากได้แบบนี้บ้างอย่างนี้
แต่จริงไหมทุกวันเนี้ยคนชอบบอกว่า เห็นหน้าปุ๊บอะเขาจะเรียกแต่ว่าพี่พีทแล้วค่อยหันมาเห็นหนูเอ้ากบ
อ่า <laughs> เราไม่สำคัญแล้วอย่างนี้เหรอ
เราไม่สำคัญแล้วค่ะตอนนี้ทุกคนก็เรียกกันพี่พีทพี่พีทและเป็นโทนเสียงเดียวกันคือพี่พีท
อ่าแต่พอเสียงหาหาเราเป็น
อย่างงี้ ค่ะ
กบเงี้ย
เอ้ากบ
<laughs> แบบมาทำไมอย่างเงี้ยเหรอ
เอ้าจะถ่ายรูปกับพี่พีทถ่ายด้วยก็ได้ถ่ายรวมกันเลยค่ะอะไรเงี้ย
อืมแล้วต้องบูชาหลงบูชาเหรียญของแม่บีไหมคะคุณ
เออ อ่าใช่ใช่
ว่าแบบ
เขาจะทำมาจริงไหมเนี่ยเอาจริง
เอาเห็นเขาบอกอยู่เออ
ไม่แน่นะ
ๆหรือ
เห็นเขา
คุณ
ว่าเราจะเป็นคนเริ่มสร้าง
พูดอยู่ไง ดีไหม
เออสร้างเหรียญ
เออ
เออ
ไงแม่บี
ได้หรอได้ไหมหรือว่าเอาเป็นแบบยันติดหลังโทรศัพท์
เออ
ถ้าเกิดทำมาบูชาไหมคะ
บูค่ะ
ถ้าถ้าได้อย่างพี่พีก็พี่พีจะบู
ถ้าได้อย่างแก้มบุ๋มก็บู
ก็อยากจะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้วาสนาสักเสี้ยวหนึ่งค่ะ
แล้วคุณแจ็คกี้เขาว่าไงบ้างอะคุณเขามาปรึกษาคุณไหมคะ
เขามาปรึกษาไหมเออ
หุยไม่ค่อยตอบอะไร
จริงเหรอไม่ไม่
เร็วป่ะอุ้ย
ไม่ไม่
ไม่ แย่แย่เนอะ
หมายถึง หมายถึงว่าเราไม่ไม่ตอบไลน์น้อง
น้องอะมี ดี เอ็ม มาบ้างอะไรอย่างงี้แต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้มีไลน์ส่วนตัวไง
อืม
อ๋อ
อืม
แต่ว่าหนูว่ามันแค่ทางผ่านเป็นแค่ตัวแบบนำนำนำเฉยๆนึกออกไหมน้องเขาต้องไปหาต้นตออย่างนั้นถูกต้องแล้ว
อ่า อื
อืม
ม
เขา ดี เอ็ม มายังไงบ้างคะ
เขาบอกเราว่าไง
คุยเล่นปกติค่ะคุยเล่นปกติ
แล้วพอคลิปมันเป็นไวรัลพอเออมันออกมาเป็นแบบในโซเชียลคุณรู้สึกไงบ้างครับแบบคนให้ความสนใจเยอะมาก
รู้สึกยังไงบ้างกับพระแม่บีใช่ไหมคะ
กับคอนเทนต์นี้ ใช่
อ่า
จ้างงานพี่บีเยอะๆนะคะพี่บีเป็นคนน่ารัก
เออ
โซลิจ้างไหมคะ
<laughs>
จ้างเพิ่มไหมคะ
เออ
มีไหม มี
เอ้ยมันมีอีก
อ่ะค่ะ
อ่า
เรื่องนึง
คือปีนี้ก็ถือว่าแบบเป็นปีที่ lucky in love lucky in game ทุกอย่างคือแบบว่าเราถือว่าแบบเป็น เป็นผู้หญิงที่แบบว่า คือเอาง่ายว่าไม่ต้องไม่ต้องทำงานแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ยังแบบเป็นแบบ
อืม
working woman อยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบ คือทำไมเราถึงยังยังทำงานยังแบบ
ทำไมเรา
สู้
ยังไลฟ์สด
ถึงทำ
ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมยังไลฟ์สดใช่ไหม
ทำงานเยอะอยู่
ทำงานเหมือนร้อนเงินอ่ะอืม
เออทำไมยังไลฟ์สดใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอาเป็นว่าอะถามว่าปีนี้หนูแบบปังจริงไหมหนูปังจริงหนูซื้อบ้านใหม่หนูซื้อรถใหม่หนูทำทุกอย่างหนูแบบนอกจากของตัวเองแล้วทุกคนก็ยังแบบเปย์ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือคนรักหรือว่าคนรอบข้างก็ตาม
อืม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะตอนโควิดทุกคนแย่ไหมคะ
อืม
เราเคยอยู่จุดที่เราไม่ได้ทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเราทำงานแต่ว่าเงินมันไม่ได้หมุนได้คล่องอะแล้วเรารู้สึกว่าณวันนี้ที่เรามีแรงทำงานอะทำไมเราไม่ทำงานแล้วเก็บมันไว้เยอะๆอะหนูก็แค่รู้สึกเน้นว่าต่อให้มีแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าพรุ่งนี้เราจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราต้องใช้อีกทั้งชีวิตอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทำไปถ้าเรามีแรงเราก็ทำไปแล้วก็มันเป็นช่วงที่แบบเรามีโอกาสได้ทำอะเราก็ทำให้มันเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างเวลาเราไลฟ์ๆแล้วมีคนมาทัก
แค่นั้นเอง
เออมัน
แบบเออรวยอยู่แล้วมีแฟนก็รวยทำไมต้อง
มันปีดไหมคุณ
มันมันปี๊ดมันรู้สึกแบบ
ก็เลยก็บอกว่าสู่รู้นะนะ
เออเออ
คือคนมาคนมาทักเยอะเหมือนกัน
เออ
เออมันเหมือนกับดูถูกเรางี้ใช่ไหม
มี ไม่เราก็บอกว่าดูหนูเป็นตัวอย่างค่ะ
อ่า
อืม
เก็บหนูไว้เป็นตัวอย่างค่ะแบบหรือถ้าพี่สุขสบายอยู่แล้วก็ดีใจด้วยอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราก็ตอบแบบตอบไปเฉยๆไม่ได้อะไรนะไม่ได้
อืม
อืม
ว่าไม่ได้อะไรแต่ว่าก็แค่พูดปกติ
อืม
อืม
จริงๆเราก็ enjoy กับการไลฟ์สดขายของอยู่ตลอด
พื้นฐานเราเหมือนชอบ
สนุกค่ะถ้าเจอคนเยอะๆอย่างเงี้ยช็อต
อืม
เออ
อืม
ช็อตใหม่เนอะแบบถ้าเกิดอยู่ในนั้นอะมาเลยมาเดี๋ยวคุยกับกล้องอะมาสิคะพี่มาสิคะอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเล่นได้อะไรเงี้ย
อ่า
แล้วพี่พีทเขามีแบบว่าเบรกเราบ้างไหมว่าเบางานลงหน่อยอย่างเงี้ยแกบุ๋ม
พี่มีอะไรด้วย
พี่พีเขาไลฟ์ด้วยค่ะ
เออ
ทุกวันนี้ของครึ่งบ้านคือของพี่พีท
จริง
ของพี่พีทครึ่งนึงของน้องชายครึ่งนึงของตัวเองทุกวันนี้ก็คือเป็นทางผ่านให้ทุกคนขายของ
เออ อ๋อ
เขาบอกมาว่าถ้าเกิดแต่งให้งานเบาลงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
เออ
เออ
เขาเลี้ยงเองอย่างเงี้ย
เขามีห้องไลฟ์สดให้หนูแล้วค่ะ
โอ้
อ๋อเขาเขาเตรียมจัดแจงตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วเหรอ
ทำแล้ว
เขามีเขาทำบ้านข้างหลังข้างหน้าเป็นโรงเลยว่าอันนี้ขายของนะแล้วก็แพ็ค
คะ
อืม
ของมีชั้นนี้แล้วก็เผื่อทีมงานมาสามารถนอนที่นั่นได้ชั้นบน
ก็คือจัดสรรไว้ให้เรียบร้อย
ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็คือเขาบอกว่าแต่งไปสมมติว่าบ้านยังไม่เสร็จไม่เป็นไรแต่ว่าที่ทำงานหนูเสร็จแล้ว
เออ
ต้องทำ
ก็คือต้องทำงานเหมือนเดิม
support
ก็คือต้องทำงานค่ะและต้องช่วยกันทำงาน
ต้องเก็บเสียงอย่างดีไหมครับคุณลงไปลงไปต้องเก็บเสียง
ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเสียงหนูอะมันเพลิน
เออ
โอ้ยบ้านข้างหลังมันคลอง
อืม
เออ
ข้างหน้าเป็นคูน้ำข้างๆเป็นอะไรนะ
ป่า
ป่า
เออ
ฝั่งนี้เป็นโรงเรียนเป็นตึกกลางคืนไม่มีคนอยู่
อืม
ชิลแหกปากให้เต็มที่
แต่ก็คือเราก็ขึ้นชื่อว่าเราเป็นคนขยันนะเนาะก็คือเราก็ชอบทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วไม่ต้องมาเป็นห่วงเราว่าเราต้องแบบทำงานเยอะอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ หนูว่าหนูทำงานแล้วหนูมีความสุขค่ะ
อืม
อืมถ้าหนูไม่ทำงานหนูอาจจะนอนเปื่อยติดเตียงอยู่อะไรเงี้ยพักก่อน
แล้วคุณอยากจะบอกอะไรไหมครับคุณที่แบบยังมาแซะคุณใน
เออ
มาแซวว่าเออ
ไลฟ์สดหรือในคอมเมนต์อย่างเงี้ยคุณ
ไม่ค่ะเพราะว่าบุ๋มเป็นผู้มาก่อนการอยู่ละ
เออ
ไม่ใช่เลยนะเพราะว่าจำได้เลยตอนแต่ก่อนสมัยตอนที่โลกแบบออนไลน์ยังไม่ดังใช่ไหมคะแบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยปังขนาดนี้หนูไลฟ์ขายของตั้งแต่แรกๆคุณตาข้างบ้านข้างหมู่บ้านอย่าอย่าใช้ความว่าในหมู่บ้านเพราะเขาไม่ได้อยู่หมู่บ้านหนูข้างหมู่บ้านเขาก็ปั่นจักรยานผ่านมาเนี่ยบ้านดาราตกอับ
อืม
อืม
ชอบขายของขายหวยขายนู่นขายนี่อะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบ
แล้วไงล่ะ
ไปแถวหน้าบ้านเขาบ้าง
เออ
ขับรถคันใหม่ไป
อ่าขับไปเฉย
หนูขับไปเฉยๆเขาขับผ่านไปเล่นๆได้ไหม
เออ
ๆว่าเปิดกระจก
รอบหน้า
เออ
เดี๋ยวเปิดกระจกรอบหน้า
เออ
แล้วแต่ไปเป่าด้วย
เออหรือไม่ก็กรีดสักทีหนึ่ง
ชีวิตตกอับเนี่ยเหรอ
ไม่แต่หนูแค่รู้สึกว่าอาชีพไหนอะมันมันก็แบบมันก็ทำงานเราขยันได้ทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเอออืม
โอเคค่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
แล้ว
ตอบกี่